สวัสดีครับ มาอยู่กับผมนะครับในเกม Cat Mario สี่ นะครับ เป็นเกมที่ทุกๆคนก็คงจะรู้กันดีนะว่ามันเป็นยังไง มาวันนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ โดด มา ต้นไม้ก็ยังมีหนามเนาะ โอเคได้โดดข้ามโดดข้าม ภูเขามึงก็เอาเนาะ โอเค โดดข้ามไม่เป็นไร โดดข้าม อุตส่าห์ไม่พ้นนะ นิดนึง โอเครำคาญเลยนี่ อย่าโหทีรำคาญยังอ๋ออ๋อเพลงเพลงหาย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดดข้าม ถึงพ้นพ้นโอเครอด แล้วก็ ไปอ่ะทำไมมันไม่กระโดด เออ โอเคไม่เป็นไร โดด โอเค แล้วแล้วแล้วทำไมเพลงหายอ่ะไม่เป็นไร ใครมันเอาบล็อกไปวางตรงนั้นฮะ เอ้ย นี่แค่เริ่มเล่นนะเนี่ยปวดหัวแล้ว <laughs> นี่กูแค่เริ่มเล่นนะเนี่ยปวดหัวแล้ว ไม่อะไรไม่อะไรต้องใจเย็นๆเกมนี้ เฮ้ยจุ๊บ โอเค ไม่เอาอยากฟังเพลง มีบล็อกนี้อ่ะมันไม่กระโดดนะ แล้วว่าเรากดเรากดแล้วนะ โอ้โห ตายกี่รอบเนี่ยยังไม่ไปไหนเลย ช่างลืมว่าบล็อกนี่ตั้งแบบนี้แล้วก็ไป ใครมันเอาหนามไปวางไว้วะ โอ้ พ้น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  โดด โอเค เอาเพลงไม่เป็นไรงั้นเราก็โดดไงโดดโดดนี้นี่โอเค ข้าแม่งมือเอาหนามไปกี่ที่นะ ก็จะ โอเคโดดโดดข้าม บล็อก ลืมไป มาแล้วมามา เล่นตายเมื่อกี้รอบยังไม่ไปไหนเลยเอามามาเอ้ยจะ โอเค ไม่เป็นไร บล็อกสองบล็อกสองบล็อกสอง ว่าโดดไม่โดนนะติดอีก เอ้ยจะ เออ มา ถึงพ้นพ้นโอ้ ภูเขาภูเขา โอ้หลอด เอ้าไม่มันปลดไปก่อนนะ ก็รู้ว่าบล็อกอยู่ เอาแล้วไม่ไม่ <laughs> อืม โอ้ เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้วตอนนี้ โดดตรงนี้ไม่ถึงไม่ถึงตรงนี้ ตรงไหนบล็อกนี้ เออสติดอีก โอ้ตายอีกแล้ว ผ่านบ้างเออ <laughs> ขอร้องเลย โอ้โห โดด เล่นตายเมื่อกี้รอบกูยังไม่ผ่านเลย โอ้โห อะไรอะไร เกมมึง นี่เล่นมาแล้วข้างบนนี่มีหนาม แล้วเราจะโดดยังไงโดดก็ติดอันนี้แล้วเหยียบอันนี้มันก็หนามแล้วเราจะไปยังไง นั่นแหละ ตายอย่างเดียว ตายอย่างเดียว โอ้เอามาเอามาเอามา ไป จุ๊บ ลืม ต้องโดดยังไงให้พ้นน่ะ เอ้ย โอเค ตรงนี้นะเนี่ย ทำไมมันไม่กระโดดอ่ะ อ่าเอามามา โอเค แล้วเออเอาเอาแล้วมันติดอ่ะ ตายอย่างเดียว สิบเดินได้ไป ทำไมกัน จะโหดร้าย โดด โอเค ตรงนี้ มันติดตลอดเลยอ่ะ ทำไมทำไม โอ้โห โดด ทำไมมันไม่กระโดดกดกระโดดแล้วนะทำไมคีย์บอร์ดมีปัญหาแล้ว โดด อุตส่าห์เดินอีก ตายกับบุกเขากี่รอบแล้ว ไปไป โดด โอ้ อะโอ้ย โอ้โห เงียบเงียบบ้างมีสมาธิ โดด อันนี้ปัญหาสุดแล้วโดดไงดี โดดอย่างนี้กัน นั่นไงตายอย่างเดียวตายอย่างเดียวตอนนี้ ตาย มาเออไม่ตายเย่ รอด ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปไหนต่อดี นี่มีอะไรบ้าง เอาเฮด รู้สึกว่ากินไม่ได้ใช่ไหม แม่งมาเป็นฝูงเลยอ่ะ โอ้ อึด เหรียญไม่เก็บ โดดไอ้ไอ้กล่องไอ้บล็อกมาสุดสุดเดิมสุดเดิม มันไม่กระโดดนะ ถ้าตายถ้าตายอีกห้ารอบนี้ผมไม่เล่นแล้วนะ สี่ โอ้ เสียนะ นี่จังหวะ ทำไม สาม โอ้ ไปไม่ได้ที ต้องตกตรงนี้ตลอดเลยอ่ะ สอง เอ้ย เออ ชีวิตสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผมไม่ผ่านนี่ก็ เอาเป็นว่าผมขอพักไว้ก่อนนะครับกับเกม Cat Mario สี่ นะครับรู้สึกว่าปวดหัวมากเลยนะครับเกมนี้ โอ้โหสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถไปหาโหลดได้ในได้ใน Google นะครับ มันมีให้โหลดเยอะนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับแนะนำนี่คือคำเตือนคำเตือนนะครับสำหรับใครที่ กำลังหาเกมคลายเครียดนะครับแนะนำนะครับอย่าเล่นเกมนี้นะครับ มันจะเครียดหนักกว่าเดิม นี่ <laughs> คือคำที่คำเตือนนะครับ เออเข็ดเลยอ่ะ